สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลของ Mavuika กันนะครับ พี่เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงได้เห็น gameplay ของ Mavuika กันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปมันถูกแชร์เต็ม YouTube ไปหมดเลยนะ ไม่อยากดูก็ได้ดูนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาเต็ม feed เลยนะ ใครอยากดูก็พิมพ์ค้นหาว่า Mavuika นะครับใน YouTube พี่เชื่อว่ามันจะขึ้นมาเต็มเลยนะ สรุปแล้วนะครับ Mavuika เป็นตัวละคร DPS นะครับ ด้วยความที่เขาไม่ใช่เทพ เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเนี่ย เลยไม่ต้องอยู่ในกฎของเทพนะครับ ว่าจะต้องเป็น support เท่านั้นนะ Mavuika ก็เลยได้เป็นตัวละคร DPS ตามที่เราคาดไว้เลยนะ โดยที่ skill ของ Mavuika นะครับก็จะมี 2 โหมด จากการกด skill นะครับว่าจะกด Tab หรือว่ากดค้างนะ การกดค้างนะครับจะทำให้ Mavuika เข้าสู่โหมดเคลือบไฟแล้วยืน drive โดยมีแอนิเมชันคือการแปลงร่างเป็น Ghost Rider ในตำนานนะครับ มอไซค์ของ Mavuika เป็นมอไซค์ของ Ghost Rider ดังนั้นมันจึงสามารถไต่ตึกวิ่งบนผิวน้ำแถมยังวิ่งอยู่บนอากาศได้ด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันทำได้ทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าการบินนี่เดี๋ยวต้องไปวัดดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันจะใช้พลังงานเท่าไหร่ มันบินได้เร็วเท่ากับตัวละครตัวอื่นไหมแล้วมันจะบินได้ไกลขนาดไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยการวิ่งบนพื้นไต่ผนังนี่คือดีมากๆนะครับ การต่อสู้ก็จะเหมือนกับลุงปอมเปในเกม Zenless Zone Zero เป๊ะเลยนะครับ ก็คือเอามอไซค์มาไล่ไถไล่ถู ไล่ชนไล่ฟาด drift หมุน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 แล้วยกล้อทุ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่บอกเลยว่าก็จะประมาณนี้แหละนะครับ โดยโหมดนี้ก็จะมีระยะเวลา 12 วิต่อ 1 skill นะครับ skill cooldown 15 วิ ก็ถือว่าประมาณตัวละคร driver เคลือบธาตุตัวอื่นๆตัวหนึ่งนะ การโจมตีของมอไซค์จะเป็นวงกว้างมากนะ และเป็นการโจมตีที่มันกว้างมันกว้างจริงๆนะครับ ไม่เหมือนกับท่านพ่อที่บอกว่า 3 เมตร แต่ว่าพอไปตีมอนจริงๆ แล้วมันไม่โดนมอนนะครับ เพราะไอ้ท่าหมุนๆเนี่ยมันมีระยะ 3 เมตรนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย3 เมตรรอบตัวยังไงก็โดนครับ พี่บอกเลยว่ายังไงก็โดนนะมอนโดนทุกตัวแน่นะครับ ตัวเราก็โดนด้วยนะครับ เพราะว่า ไอ้ท่าเนี้ยมันดูแล้วมันไม่น่าจะสามารถหลบตีนมอนได้เลยนะ ด้วยความที่รถมอไซค์มันก็คันใหญ่นะครับท่ามันก็เป็นท่าที่แบบเป็นการโจมตีอยู่กับที่เนาะหมุนๆอยู่กับที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่จะต้องแลกเลือดชนมอนอยู่พอสมควร damage ที่เราเห็นเขาโชว์กันเนี่ย พี่ก็ว่ามันน่าจะอยู่ในระดับของอูเต่านะครับ แต่ว่าเป็นอูเต่าที่ตีมอนหมู่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะก้าวข้ามอูเต่าและท่านพ่อไปเลยนะโดยสมควรเลยพี่ว่า เพราะว่ามันเล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะครับฮิวก็ได้นะครับ แต่คิดว่าตัวคูณ damage นั้นคงจะต้องมีการปรับลดนะ ในเวอร์ชันจริงลงมาหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ไม่น่าจะต่ำกว่า DPS มาตรฐานทั่วไปนะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือท่านพ่อโหมด DPS off field นะครับ ลักษณะของ skill นะครับแอนิเมชันจะเป็นเหมือนสายฟ้าของยาเอะนี่แหละที่ผ่าลงมาใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเป็นหมู่คณะนะครับ แต่ว่ามันเป็นสีแดงนะเป็นสายฟ้าที่เป็นสีแดงนะครับซึ่งจะผ่าในทุกๆ2วินะตัวคูณ damage นั้นจะอยู่ในระดับประมาณของเสายาเอะขั้น4นั่นแหละครับแต่ว่ามันมีแค่ฮิตเดียวเนาะ damage มันอาจจะดูน้อยนะครับถ้าเทียบกับเอมิลี่กับยาเอะแต่ทว่ารัศมีของ skill นั้นมันกว้างมากนะครับเพราะสามารถโดนมอนหมู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆได้นะครับรัศมีมันกว้าง3เมตรนะทุกคนนะเป็นวงกลมที่มีรัศมี3เมตรนะครับหมายความว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง6เมตรเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเก่งกับมอนหมู่มากๆและที่ดีอีกขั้นหนึ่งคือมันไม่มีวงครับมันไม่มีเสา มันไม่มีจุดศูนย์กลางเพราะ skill มันจะติดตามตัวนะครับเหมือนกับ ulti ของโกโร่นั่นแหละทุกคนเราสามารถเดินไปไหนก็ได้นะครับมันก็จะตามเราไปเพราะฉะนั้นมันจะตัดปัญหาเรื่องการย้ายวงตามมอนทันทีครับไม่ว่ามอนจะแว้นเก่งแว้นหนีขนาดไหนครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว DPS Off Field ที่ค่อนข้างดีนะครับที่สำคัญคือมันไม่มี ICD ครับทุกการผ่าจะเป็นการแปะไฟแน่นอนนะครับ ซึ่งโหมดนี้จะมีระยะเวลา 15 วิด้วยนะ ดังนั้นมันสามารถกด skill ต่อเนื่องกับระยะเวลา cooldown ได้เลยนะไม่มี dead air แน่นอนครับเหมาะสำหรับทีม switch play เป็นอย่างมากการกด ulti จะเป็นการเข้าโหมดมอไซค์แบบไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับซึ่งจะมี damage มากกว่าโหมดมอเตอร์ไซค์ปกตินะแต่มันจะอยู่ได้แค่7วิครับมันก็จะเหมือน ulti ของไรเดนทุกคนเพื่อเป็นการ burst แบบสั้นๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวคูณมันจะใกล้เคียงกันกับ ulti ไรเดนเนาะแต่อย่าลืมว่า Mavuika มันเป็นธาตุไฟครับดังนั้น มันทำละเหยละลายได้ การ burst มันจึงมี damage มากกว่าไรเดนแน่นอนนะแต่ว่าการใช้ ulti ของ Mavuika ครับมันไม่ได้มาจากการใช้พลังงานธาตุเพราะพลังงานของ Mavuika นั้นพื้นฐานมันมาจากไฟแห่งการต่อสู้ของชาวคอรเซียมนะ ดังนั้นมันจึงไม่สามารถฟื้นฟูพลังงานในรูปแบบปกติได้นะครับ ไฟแห่งการต่อสู้จะฟื้นฟูจากการที่ทีมนั้นโจมตีถูกศัตรูครับมันจะค่อยๆฟื้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะเมื่อถึงระดับหนึ่งนะครับมันก็จะสามารถกด ulti ได้ แต่ความแรงนั้นมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณไฟแห่งการต่อสู้ที่สะสมมาซึ่งมันสามารถสะสมได้สูงสุดคือ200แต้มนะครับ การจะเก็บด้วยวิธีธรรมดาตีไปเรื่อยๆนั้นจะต้องตีมอนถึง134ครั้งนะทุกคนนะถึงจะเก็บไฟได้200แต้ม แต่เรามีวิธีในการเก็บไฟแห่งการต่อสู้อย่างรวดเร็วได้นะครับโดยการใช้ตัวละครเมืองนาฐาน การใช้หลอดโฟจิสตัลมันจะถูกแปรผันให้กลายเป็นไฟแห่งการต่อสู้อัตโนมัตินะครับ ดังนั้นถ้าเรามีตัวละครเมืองนาฐานในทีมครับก็จะสามารถเก็บไฟแห่งการต่อสู้ได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะตัวละครที่มีชื่อว่าชิโรเนนนะทุกคน ชิโรเนนสามารถเก็บหลอดได้ภายในการเตะเพียง 3 ครั้งนะครับ ในขณะที่ตัวละครอื่นมันต้องใช้ skill 1 rotation นะครับ อีกทั้งชิโรเนนยังมี cooldown skill เพียงแค่ 7 วินะครับ หมายความว่าใน 1 cooldown ของ ulti Mavuika ชิโรเนนสามารถเตะได้ 2 ครั้งแน่นอน ก็เลยมีการเล่าลือกันว่าชิโรเนนนะครับคือเพื่อนร่วมทีมที่เทพไฟสาย DPS นั้นขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะ อีกทั้งไฟแห่งการต่อสู้ยังมีประโยชน์ในการ buff damage ให้กับตัว DPS on field ของทีมด้วยนะครับ ถ้าหากหลอดเต็ม 200 แต้มนะ แล้วเรากด ulti นะครับ ไฟแห่งการต่อสู้จะถูกผันให้กลายเป็นโบนัส damage 50%แล้วมันจะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนไฟมอดดับที่สุดในเวลา 20 วินาทีต่อมา ดังนั้นตัวนี้จะ buff ตรงกันข้ามกับเยหลานนะครับ เยหลานกด ulti แล้วต้องรอสักพักมันถึงจะตีแรงใช่ไหมแต่ว่า Mavuika กดแล้วมันจะแรงเลยนะครับ แล้วค่อยๆ เบาลงเบาลงไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่ buff มันอยู่นานครับ 20 วิ อย่างน้อยเนี่ยปลาย rotation ส่วนใหญ่เนี่ย มันก็ยังติด buff อยู่บ้างนะ ถ้าหากว่าเรามีไฟแห่งการต่อสู้เต็ม 200%เนี่ย ยังไง buff ก็น่าจะอยู่ได้อย่างน้อยก็สัก 20%นะครับในปลาย rotation การมีตัวละครนาฐานในทีมยังส่งผลต่อ damage ของ Mavuika ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่พรวิญญาณราตรีประทุเนี่ยหรือว่าไอแสงแวบๆของเมืองนาฐานเนี่ยเกิดขึ้น มันจะทำให้พลังโจมตีของ Mavuika เพิ่มขึ้นครับ passive นี้จะอยู่ได้ 10 วินาที ซึ่งพรวิญญาณราตรีปะทุเนี่ยมันจะเกิดได้ทุกๆ 19 วิใช่ไหมทุกคน แปลว่ามันก็จะมีช่วงที่ตีเบาอยู่ประมาณ 10 วิครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีตัวละครนาฐานในทีมครบ 3 ตัวขึ้นไป พรวิญญาณปะทุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆ 9 วิครับ แปลว่า Mavuika จะตีแรงได้ตลอดเวลานั่นเองนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาให้เล่นกับทีมในบ้านตัวเองอย่างแท้ true นะ ทีนี้อ่ะเรามาวิเคราะห์แล้วก็ออกความเห็นกันหน่อยนะครับ จากข้อมูลที่เราไปสืบค้นสืบเสาะมาเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนนะครับ บางส่วนนั้นมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ พี่ก็เดาๆจากการดูจากคลิปนะครับ เพราะว่าอ่านจากคำแปลมันแปลมาทีหลายภาษาเนาะมันอาจจะมีความผิดพลาดนะครับ ดังนั้นถ้าข้อมูลผิดพลาดนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เริ่มจากการเปิดโหมด DPS off field เนี่ย ไอ้ฟ้าผ่าสีแดงที่หลายคนบอกว่ามันจะต้องเหนือชั้นกว่าเซียงหลิงแน่ๆนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง damage พี่คิดว่ายังไงมันก็ไม่ถึงขั้นเซียงหลิงหรอกนะครับ เพราะว่าเซียงหลิงมันหมุนรอบตัวโดนทุกตัวแน่ๆ และมีความถี่ที่สูงกว่าตัวของไฟของ Mavuika ค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งถ้าใครเล่นเก่งสามารถทำ Double Pyro Tornado ได้เนี่ย ก็จะมี damage ที่มากขึ้นมาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย damage รวมเนี่ยคาดว่า คงไม่สามารถก้าวข้ามเซียงหลิงได้แน่นอนนะ แต่ในเรื่องการทำหน้าที่ในการแปะไฟนะ Mavuika มันแค่กด skill E ครับ แต่เซียงหลิงมันต้องกด ulti ทุกคนทำให้เวลาเล่นเซียงหลิง มันต้องพกตัวปั่นพลังงานไปด้วยอย่างน้อยหนึ่งตัวเสมอนะครับ ทำให้มันกลายเป็นตัวละครที่ต้องกินสล็อตปาร์ตี้2สล็อตเสมอนะทุกคน ดังนั้นเนี่ยในทีมเนี่ยที่มันต้องการแค่การแปะไฟดีๆอ่ะอย่างเช่นเชฟเวิร์ดเอมิลี่คีนิชชัสกามาลานี่เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเกลียดวงเบนเน็ตมากนะครับ แน่นอนว่า Mavuika ย่อมทำหน้าที่ได้ดีกว่านะ ในทีมสวิตเพย์นะครับ เราเคยบอกไปแล้วว่าเอมิลี่มันขาดแค่ยาเอะสีแดงนะ ตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงประตูบ้านของคุณแล้วนะครับ ดังนั้นทีมสวิตเพย์ที่กำลังจะมีธาตุครบทุกธาตุเนี่ย สุดยอดทีมเล่นง่าย ปราบอบีดด่านลุงลังได้สบายเนี่ย มันก็จะยกระดับขึ้นไปอีกนิดนึงแน่นอน การทำเบอร์เจียนนะครับ หรือว่า combo เบ่งบาน ตอนนี้มีแค่โทมะที่ทำได้เนาะซึ่งมันก็จะต้องกด ulti ครับ ดังนั้นเราก็จะต้องปั้นฟื้นฟูพลังงานเยอะๆ เลยทำให้ความชำนาญธาตุมันไปไม่ถึงพัน ในตอนเล่นมันก็มักจะขาดพลังงานนิดๆนะครับ ในกรณีที่เจอมอนที่มันห่วงพลังงานหน่อยเนี่ย หรือแม้แต่ตอนท้ายด่านครับ เราจะต้องอั้น ulti เพื่อไปด่านต่อไปเพื่อที่จะทำเบอร์เจียนเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถทำ damage ในช่วงปลายปลายด่านได้ มันก็เลยทำให้ feeling ในการเล่นเบอร์เจียนนั้นมันสู้ไฮเปอร์บูมไม่ได้เลยนะครับ Mavuika แค่กด skill E ปัญหาที่โทมะมีนั้นทั้งหมดก็จะหมดไปทันทีครับ เราสามารถปั้นชำนาญขั้นสุดได้ แต่ว่า Mavuika เนี่ยมันตีช้ามันตี 2 วิต่อครั้งนะครับ การจุดมะเฟืองมันเลยจุดได้ช้ากว่าโทมะเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่มันไม่ต้องกด ulti ครับ แล้วก็ DPS รวมเนี่ย มันอาจจะทำได้ดีกว่าโทมะด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องมีการมายืน proc นะครับ ตัวของ skill ของ Mavuika มันจะตีมอนเองตีมอนเองไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องมีการ dive นะครับ เพราะนั้นจังหวะที่เรากด ulti วนไปวนมานะครับ มันก็จะเกิดเบอร์เจียนอัตโนมัติไปด้วย ดังนั้นเราคาดการณ์เบื้องต้นว่าถ้าเป็นมอนเดี่ยวเนี่ย damage อาจจะยังสู้ไฮเปอร์บูมไม่ได้หรอกนะครับ แต่ถ้าเป็นมอนหมู่เนี่ยพี่ว่า Mavuika เบอร์เจียนนั้นมีสิทธิ์ที่จะทำเวลาได้ดีกว่านะ การเล่นเป็น DPS on field นะครับสำหรับสายอวย ความแรงก็ขึ้นอยู่กับของอยู่แล้วนะครับ ดูจากคลิปพี่บอกเลยว่าน่าจะเล่นง่ายนะครับ น่าจะเล่นง่าย feeling น่าจะดีกว่าการเล่นท่านพ่อกับการเล่นอูเต๋าอยู่พอสมควรนะครับ ใครที่ต้องการจะฟาร์มล่วงหน้านะ เขาจะใช้ดอกไม้เดียวกันกับชัสก้านะครับ บอสเป็นหุ่นยนต์มังกรเมืองนาธานนะครับ สมุดใช้สมุด skill รูปดวงตะวันนะครับ วัสดุใช้นกหวีดนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ